สวัสดีค่ะ พบกับช่อง Banana Dave สัพเพเหระนะคะ วันนี้น้องกล้วยจะทำยำปลากระป๋อง ยำปลากระป๋องหลายๆคนก็คงจะสงสัยว่ายำยังไงไม่ให้ปลาเละนะคะ ทำให้เป็นชิ้นน่ารับประทานนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันมีวิธีทำอย่างไรบ้าง ไปชมกันเลยค่ะก่อนอื่นนะคะ เราก็ต้องไปดูส่วนผสมของยำปลากระป๋องกันก่อนนะคะว่าส่วนผสมของเขาจะมีอะไรบ้าง ไปติดตามรับชมกันเลยค่ะ เครื่องปรุงก็จะมีปลากระป๋องนะคะ หอมแดง ผักชีฝรั่ง ตะไคร้ สะระแหน่ มะนาว พริกป่น น้ำปลา แล้วก็พริกชี้ฟ้านะคะ ทุกอย่างหั่นเตรียมไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ อันนี้คือปลากระป๋องนะคะ ยำปลากระป๋องก็ต้องมีปลากระป๋องนะคะ ต่อไปก็คือเอ่อผักชีฝรั่งนะคะ นี่มีประโยชน์คือต้านอนุมูลอิสระชะลอความเสื่อมของเซลล์นะคะ นี่ก็คือพริกป่นค่ะ พริกนี้จะชะลอไว้นะคะอันนี้สาระแหน่นะคะ สาระแหน่ช่วยรักษาหลอดลมอักเสบนะคะ ทำให้หัวใจแข็งแรงค่ะ อันนี้หอมแดงนะคะ หอมแดงจะแก้หวัดคัดจมูกลดน้ำมูกได้นะคะเพื่อนๆ ส่วนนี้ก็คือตะไคร้นะคะ ตะไคร้บรรเทาอาการหวัดแก้ไอค่ะ ดับความร้อนขับเหงื่อค่ะต่อไปก็คือมะนาวนะคะ มะนาวจะบรรเทาอาการปวดศีรษะได้ค่ะ ช่วยลดความดันโลหิตสูงด้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพริกชี้ฟ้านะคะ เขามีประโยชน์ด้านต้านอนุมูลอิสระนะคะ ทำให้อารมณ์ดีค่ะ แล้วก็สุดท้ายคือน้ำปลาค่ะเพื่อนๆ โอเค เครื่องปรุงครบแล้วนะคะเพื่อนๆ ต่อมาเราก็จะไปดูการทำยำปลากระป๋องรสแซ่บของเรากันเลยค่ะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ยำปลากระป๋องของเราก็เสร็จแล้วนะคะเพื่อนๆ ยังไงกล้วยก็ขอจบคลิปนี้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นขอฝากเพื่อนๆ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่ง เพื่อติดตามชมคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ ช่อง Banana Dave ค่ะ ขอบคุณนะคะเพื่อนๆ บ๊ายบายค่ะ